โพนดวนครับเมื่อวานนี้เจอกับโรงเรียนอนุบาลท่าตูมครับก็แพ้มาศูนย์ประตูต่อหนึ่งครับ บ้านตูมครับอยู่ในเสื้อสีแดงครับบุกจากซ้ายไปขวา ส่วนทางโพนดวนครับอยู่ในเสื้อสีชมพูม่วงลูกนี้ตูมครับสกัดบอลมา โพนดวนครับดีดบอลไปให้หมายเลขสิบสาม ไม่ผ่านบ้านตูมครับหมายเลขสิบเข้าไปให้เพื่อนไม่ผ่านโพนดวนครับยังได้อยู่บ้านตูมครับ นี่สังเกตดูครับ โรงเรียนบ้านตูมจะมีอะไรแปลกๆอยู่บนหัวผู้สินเช็คระยะของกำแพงครับ สองท่าน ครับสมนครับมารับ อัดฉีดด้วยนะครับโดยสบตคดีสวนนนสาลีครับและคุณแม่ของเด็กชายชัยนะครับคุณชัยผู้สาประตูสมนนี่แหละ ครับสามร้อยบาทครับเป็นกำลังใจนะครับไม่ชนะไม่เป็นเลยครับอยู่ไหนครับมารับด้วยเด้อถ้าไม่งั้นเดี๋ยวจะเข้ากองกลาง ครับยินดีต้อนรับท่านประธานคณะกรรมการสถานศึกษาครับโรงเรียนบ้านสมุนครับท่านทองพันธ์โคแก้วครับท่าน มาให้กำลังใจครับนักกีฬาทุกทีมครับ ทีมบอลมาทางขวาให้เพื่อน ทางหมายเลขสิบสามไม่ได้หมายเลขสี่โยนี้ไปครับ กองหลังครับสกัดบอลออกไป ออกจริง ถูกดีครับขึ้นไปไม่โดนบอลครับ ผู้สาประตูครับมาตั้งบอลที่เขต ประตูง่ายครับไปทางซ้าย ทีมบอลให้เพื่อนไปลอยนะครับปีกซ้ายตามสูตรไหมจะโยนไหมไปเองครับ ไปเองครับลูกนี้ยังได้อยู่ไปเองจิ้มให้เพื่อน ลูกนี้ตั้งป้อมยิงครับตักเข้าไป โอ้ผู้เล่นของทางตูมครับสองคนครับไม่ทัน ลูกนี้ครับประตูไม่สนใจครับพลดวนโยนบอลยาวไปให้เพื่อนวิ่งมาหมายเลขที่สามทันไม่ทันถึงไม่ถึงโอ้ ดูกันยาวๆครับวันนี้ อันนี้เพิ่งเป็นคู่ที่หกครับ สำหรับบ้านตูมครับกับพลดวน มาดูครับลูกนี้สกัดบอลครับลูกนี้ตักบอลเข้าไปลูกนี้หลุดครับลูกนี้ใครถึงก่อนทันก่อนสี่กับสิบสี่โอ้สี่เร็วกว่าครับแต่ว่าสิบสี่ได้บอลครับ ลูกนี้โยนไปแล้วลูกสามลูกปัดบอลหนึ่งครั้งลูกนี้เอาโอ้ยหมายเลขสามสิบเจ็ดจากเขตประตูครับ โพลดวนโยนบอลเข้าไปตรงกลางถึงเพื่อนด้วยครับหมายเลขสิบสามรอเห็นเพื่อนไหมลูกนี้ครับหมายเลขห้า สกัดบอลไปลูกนี้ยิงนะครับลูกนี้โอ้โห สามนะครับกองหลังโยนให้เพื่อนลูกนี้ข้ามหัวไปโอ้โหบอลให้หมายเลข ยังได้ครับถึงหมายเลขสิบสี่ กิมบอลให้เพื่อนต่อ เล่นชิงกันมาครับไม่รู้กันครับตอนนี้พลดวนมาได้บอล กิมบอลยังได้ครับอืมสิบสี่ใช้ตัวบังเก็บ ปั๊มบอลลงนี้กรรมการไม่ได้ว่าอะไรสิบสี่ครับไปให้เพื่อนทางหมายเลขสิบล็อกบอลหนึ่งครั้ง ไม่ผ่านพลดวนยังได้สิบสี่ครับจิ้มบอลไปลูกนี้หมายเลขเจ็ดยิงครับลูกนี้ผู้สาประตูพุ่งแล้วครับแต่ว่าโอ้โห สุดปลายครับหนึ่งประตูต่อศูนย์ ผลดวนครับเล่นต่อไปของหลังสกัดบอล ลูกออกหรือเปล่ายังไม่ออกครับผู้เล่นของมาให้เพื่อนหมายเลขสิบสี่จับบอลนะครับจังหวะแรกไม่ดี จิ้มบอลให้สิบสามนะครับโอ้ลูกนี้ก็รับพลาดไปนะครับไปถึงบ้านตูมหมายเลขสิบเอ็ด ไปเองครับโอ้โหเลี้ยงบอลยาวนิดนึงครับ โดยครึ่งละสิบนาทีครับ แล้วก็พักสองนาที การเปลี่ยนตัวนะครับให้มาเปลี่ยนที่เส้นกลางสนามนะครับอืม เดี๋ยวเปลี่ยนทางเส้นอื่นแล้วเดี๋ยวโดนใบเหลืองนะครับ มาดูกันต่อครับพลดวนสิบสามกองหน้า จ่ายบอลให้เพื่อนครับ ไม่ผ่านตูมล็อกต่อ ของหลังสองคนครับยังเหนียวแน่นครับสำหรับบ้านตูม ล็อกไปไม่ผ่านสามเจ็ดยังได้อยู่ครับผู้ยิงประตูเมื่อกี้ จิ้มบอล ลูกนี้ไม่มีเสียงหวีดเล่นต่อไปครับบอลได้เปรียบล็อกหนึ่งครั้งหมายเลขสิบยิงลูกนี้โอ้โห หลังของทางพลดวนครับลูกนี้ไปถึง หมายเลขยี่สิบสองครับตามไปเอาบอล ล็อกหนึ่งครั้งมองหาลูกไม่เห็นสิบสามครับพลเอาลูกนี้แต่ขาไม่สามัคคีกันครับบอลไปถึงทางลูกบ้านตูม หมายเลขสิบจะยิงหรือเปล่าล็อกหนึ่งครั้งสองครั้งจะยิงไหมลูกนี้ไม่ผ่านกองหลังครับลูกนี้สกัดบอล กองหลังบ้านตูมครับตัดสินใจวิ่งไปครับไม่ให้ลูกออกครับเพื่อที่จะเริ่มเกมต่อ หมายเลขสองครับแกใช้ สิบสี่ครับตัวเล็กครับแต่คล่องครับทางบ้านตูม จะจ่ายให้ใครหรือเปล่าไม่ผ่านพลดวนครับได้หมายเลขสามจิ้มบอลให้เพื่อน ยังได้ครับกลับมาทันอยู่หมายเลขสอง ผู้สาประตูครับไม่รอครับโยนตุ้มไปไม่ผ่านครับผู้เล่นกองกลางของบ้านตูม โยนบอลเข้าไปลูกนี้ ผู้สาประตูแกคว้าไว้แล้วก็เล่นบอลเร็วทีเดียว โขกจังหวะหนึ่งโอ้ไม่รู้กันครับเพื่อน ไม่ต้องจบแล้วครับมารอเลยก็ได้ครับในช่วงเวลาหลังที่แข่งอยู่นะครับเราจะได้ปล่อยนักกีฬาลงแบบต่อเนื่อง ฉะนั้นเวทีแห่งนี้นะครับ เปิดโอกาสให้ ทุกเพศทุกวัยคุณเสียนให้สัญญาณเริ่มเล่นครับหมายเลขเจ็ดครับยิงลูกนี้นู่น ตัวเล็กครับยังสู้เอาลูกนี้ <laughs> ผู้ตัดสินครับแต่ก็เล่นแรงไปครับ ความตั้งใจคือจะเตะลูกบอลครับแต่ว่าขามาขวางก่อนก็เลยเป็นโดนขานะครับก็ไม่เป็นไรครับขอโทษขออภัย การเล่นกีฬาฟุตบอลมีการปะทะกัน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ แต่ว่า จะหลีกเลี่ยงได้มากน้อยขนาดไหนแค่นั้น นะครับนักกีฬาเมื่อมีการปะทะกันก็ให้อภัยกันครับขอโทษขอโพยกันไป บอล สิบเอ็ดคนนี้มีลุ้นทีเดียวครับไอ้บอลเตะบอลมาทางขวามองเห็นเพื่อนแล้วหมายเลขสามถึงไม่ถึงครับ พักบอลหนึ่งครั้งมาเจ็ดเตะก็จะงัดไปไม่ไปครับ ผู้ตัดสินเบาแล้วครับว่าลูกนี้ไปก็ลงแรงลงแรงลงแรงไป นะครับเป็นจุดเพื่อให้ไม่ให้ผู้เล่นได้เปลี่ยนตำแหน่ง ลูกนี้ครับหมายเลขสามยิงลูกนี้อ้าวแกยกขาครับเป็นความโชคดีครับยกขาโดนพอดีเลย หมายเลขสามแกตีลังกาหาลูกไม่เห็นว่ากันต่อครับ บ้านตูมครับ ไปเองครับลูกนี้ยังไม่ออกส่งให้เพื่อน ทางหมายเลขเก้า ให้ต่อครับหมายเลขสิบสิบจิ้มไปทางขวา ลูกนี้อ้าวโอ้โห แกสมาแบบชนเลยครับ <laughs> โอ้พลดวนครับ เบรกไม่ทันครับ ชนเต็มๆครับเป็นลูกฟาวของ ทางพลดวนครับ นิดเดียวครับเกือบเกือบเป็นจุดโทษนะครับอย่างโชคดีครับ ผู้ตัดสินนะครับเช็คกำแพงตั้งครับ มาดูลูกนี้ครับซ้อมกันมาหรือเปล่า จากแบบไหน ตักเข้าไปแม่กาชิปครับ ถึงสิบสามครับพลดวนล็อกหนึ่งครั้งไม่ผ่านครับ ขุมพลังบ้านตูมเยอะจริงๆหมายเลขหกไปเองครับลูกนี้ไปไปหนึ่งสองไม่ผ่าน ลงไปใหม่ด้วยครับนี่ เก้าดีดเข้าไปหน้าประตูลูกนี้ผู้สาประตูรับลูกลูกนี้ว่าไงครับตั้งปั๊บผู้สาประตูเซฟ อาจจะไอเออไอเออะไรเออเออ เออ ผู้ตัดสินทายนะ เป็นลูกฟาวนะครับของ ทางบ้านตูมครับลูกนี้เตะออกมาโดยหมายเลขสามหมายเลขเจ็ดครับโรงเรียนบ้านพลดวนนะครับก็ขอไปครับโรงเรียนบ้านกระโพกับโรงเรียน หนองบัวบานครับแล้วก็โรงเรียนบ้านแคนกับโรงเรียน บ้านหนองจานครับ เพื่อเกมจะได้ไหลลื่นแล้วก็ รักษาเวลาไม่ค่ำนะครับตรงนี้ดีดบอลให้เพื่อนข้ามไปไหมครับผู้สาประตูมาตรงนี้เออว่าจะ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  โยนบอลเร็วทีเดียวครับตรงนี้ลุดไปถึงไม่ถึงได้ไม่ได้ผู้สามตัวมามาเตะบอลไปเลยครับตรงนี้ โอ้ทุ่มบอลให้เพื่อน ยังมี บ้านตูมครับยังได้บอลโดย เก็บบอลมาทางซ้ายหมายเลขสิบครับ แกจะไปเองไหมล็อกหนึ่งครั้งยิงลูกนี้ครับเออแกตัดสินใจเลยสูงยาว เขาจะดีหรือเปล่าต้องมาดูครับ โพนดวนส่งตัวเล่นลงไปใหม่ครับ เด็กไทยสมัยนี้มีแต่หุ่นดีทั้งนั้นเลย หมายเลขสองจิ้มหมายเลขสิบเอ็ดครับดูครับ วับนี่มาถึงโชว์เลย ออกจากสูงยาวแล้วก็แหมหน้าตาดีด้วยนะฮะนี่ สิบเอ็ดครับจิ้มบอลไปให้เพื่อนถึงด้วยครับพลดวน ยิงแล้วครับลูกนี้ผู้สาประตูโอ้โห ที่หันไปมองประตูนิดหนึ่งว่า ยังอยู่ในกรอบไหม ตูมยาวเลยครับ โด่งด้วยปุ๊บนั่นเอ้า ไม่เป็นไรครับ อ๋อผู้ตัดสินดู ดูความได้เปรียบก่อนนะครับปรากฏ คนเดิมเจ้าเก่าเจ้าเดิมครับดูว่าแกจะทำได้ไหม อีกแล้วครับท่าน เลื่อนถึงไหมหมายเลขสองรอยครับถึงครับ โอ้โห เจอกองหลังของทางบ้านตูมครับรูปร่างสูงใหญ่ครับเบียดไปบ้านตูมยังได้บอลไปทางขวา ไม่ผ่านสิบเอ็ดครับ จิ้มบอลมาให้เพื่อนนะครับหมายเลขสิบสาม สิบสามอ๋อลูกนี้จับบอลนะครับห่างตัวนิดนึงบ้านตูมไล่บอลจิ้มไปต่อ ทางซ้าย สิบเอ็ดเข้ามา ใช้ไหลครับ สิบเอ็ดยิงเอาลูกนี้ผ่านไปแล้วประตูว่าไงโอ้โห พอดวนครับหมายเลขสอง เพื่อน เอาแบบไหนครับนี่ <laughs> โอ้ยพลดวนก็ไม่คิดว่าเขาจะเตะให้ เปล่าแล้วครับบ้านตูมไปเองแล้วครับเบียดไปได้เปรียบลูกนี้ยิงโอ้ยเข่าขันครับติดหมายเลขห้าของบ้านตูม กิมบอลมาให้กลางครับหมายเลขเจ็ด เจ็ดจะไปเองไหม ผ่านสิบเอ็ดผ่านจิ้มไม้ลูกนี้ไว้เลยครับโอ้โหหมายเลขสามครับกองหลังบ้านพลดวนมาบล็อกไว้ได้ครับหมายเลขเจ็ดอีกหนึ่งครั้ง ยังติดหมายเลขสิบ โอ้โห ยังเหนียวครับพลดวนยังเหนียวหมายเลขเจ็ดครับบ้านตูมจ่ายบอลให้เพื่อน โอ้โหลูกนี้ยาวครับหมายเลขสิบเอ็ดจิ้มบอลไม่ผ่านกองหลังของบ้านตูมสามสาดไปขึ้น ถึงไหมถึงไหมทันไหมลูกนี้โอ้หลังนี้ก็ยังหนึ่งศูนย์อยู่ ไปแล้วครับจ่ายจี้ไปหลังผู้สาประตู อ่านเกมขาดครับออกมาแล้วบอลจ่ายบอลเข้าไปถึงเพื่อนไหม โอ้บอลหนึ่งครั้ง ได้หมายเลขสิบเอ็ดพลดวนครับใช้ความใหญ่ครับไปแล้วครับ ไม่ผ่านครับ แบ็ค ซ้ายของทางบ้านตูมครับสกัดบอลข้างไปลูกทุ่ม โดยหมายเลขสิบเอ็ด รอเพื่อนขึ้นมาครับ ทุ่มผ่าเข้าไปหน้าประตูเอาหมายเลขสิบสามครับ โอ้ยลูกนี้ครับ ขาครับเหยียดแต่ไม่ถึงครับ ผู้สาประตูครับไม่สนใจครับโยนบอลยาวถึงไหม สี่เจอกับสิบเอ็ดครับลูกนี้ โอ้โหลูกนี้ เออ โอ้คุณครูจิ๋วไม่จิ๋วเลยยิ่งแต่บานไปเรื่อยๆนะครูจิ๋ว ยินดีต้อนรับแล้วครับสมนต้อนรับคณะครูทุกท่านนะครับที่มาร่วมมาแล้วครับสิบสาม โอ้โหลูกนี้ครับแกจะพลิกไปให้เพื่อนทางซ้ายมันพลิกไม่ได้ครับเออ เฉียดฉิวฉิวเฉียดครับหนึ่งศูนย์